สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่านที่ติดตาม Trick Trade Tools by Maybank Kim Eng Thailand นะคะพบกับณภัทร ภัทรานิษฐ์ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้ก็ยังไม่หมดเดือนพฤษภาเพราะฉะนั้นณภัทรตั้งใจว่าเราก็จะอยู่แบบตอนแรกที่เราจะเห็นปิดแมสกันอย่างนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนพฤษภากันเลยนะคะเพราะฉะนั้นก่อนอื่นเพื่อให้นักลงทุนสามารถฟังณภัทรได้อย่างเข้าใจแล้วก็ได้ยินเสียงแบบชัดเจนมากขึ้นไม่อู้อี้แบบตอนใส่แมสแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นณภัทรขออนุญาตถอดแมสก่อนแล้วกันนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มเนื้อหาภาคต่อของ option กันเลยดีกว่านะคะหลังจากที่ฟังมา2ตอนแล้วสำหรับ option อยากให้ทุกท่านเนี่ยยังคงมีกำลังใจแล้วก็มีไฟที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง option นะคะ part ที่สนุกของ option เนี่ยยังคงต่อเนื่องไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนื้อหาจะยังเข้มข้นแล้วก็จะไปสู่เป้าหมายของการทำความเข้าใจเรื่องหลักประกันหรือว่า margin ใน TFEX อยู่นะคะอันนั้นก็จะอยู่ในประมาณ part ที่ น่าจะเป็น 5 6 7 อะไรแบบนี้นะคะก็หวังว่าทุกท่านจะยังคงอยู่กับณภัทรต่อนะคะในส่วนวันนี้เราจะเข้าใจให้ลึกขึ้นกับ2ครั้งที่ผ่านมาครั้งนี้เป็นครั้งที่3เกี่ยวกับเรื่อง option แล้วนะคะ ในช่วงของ Trick Trade Tools ของณภัทรแบบนี้เนี่ยก่อนอื่นเลยณภัทรขออนุญาตแชร์หน้าจอให้ทุกท่านดูไปพร้อมๆกันก่อนวันนี้จะเป็นทำความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นแต่ว่าจะเป็นลักษณะภาคต่อที่ เป็นการมองต่อตลาดนะคะ เราเข้าใจเรื่อง long future short futures แล้ว long call short call long put short put วันนี้ณภัทรลองมาแบ่ง part ดูบ้างนะคะแบ่ง part ก็คือ ถ้าเรารู้จักเครื่องมืออย่างน้อยๆ 6 รูปแบบเนี่ยไม่ว่าจะเป็น long future short futures long call option long put option short call option แล้วก็ short put option แล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือเครื่องมือมีตั้งหลายอย่างเครื่องมือทางการเงินที่จะล็อกความเสี่ยงป้องกันความเสี่ยงหรือ protect ความเสี่ยงเราหรือว่าบริหารความเสี่ยงเราได้ในอนาคตกับราคาสินค้าที่เราสามารถตกลงกันไว้ล่วงหน้าได้ไม่ว่าจะผ่านธุรกรรมที่เป็นสัญญาล่วงหน้าอย่างเช่น Futures หรือว่าสัญญาสิทธิ์อย่างเช่น option ก็ตามเนี่ยแล้วเราจะเลือกเครื่องมือนั้นเนี่ยตอนไหนดีล่ะแล้วเราจะเลือกเครื่องมือต่างๆเนี่ยด้วยภาวะตลาดแบบไหนเราถึงใช้เครื่องมืออะไรนะคะบางครั้งถ้าหลายท่านที่เข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับเครื่องมือแล้วเนี่ยหลายท่านก็คงจะมองณภัทรว่าไม่เห็นต้องเลือกเลยสามารถประยุกต์แล้วก็รวมทุกอย่างไปด้วยกันได้ณภัทรก็ต้องขอบอกก่อนว่าอันนี้เราเป็นการปูพื้นเพื่อให้เข้าใจกันมากขึ้นเมื่อเราเข้าใจพื้นฐานที่มีรากฐานที่แน่นหนาแล้วเราเข้าใจเห็นภาพทุกอย่างแล้วเนี่ยเราคงไม่ต้องมานั่งดูแล้วล่ะค่ะว่าเออภาวะตลาดนี้ใช้เครื่องมือนี้เท่านั้นภาวะตลาดนั้นควรใช้เครื่องมือแบบนี้เท่านั้นคงไม่จำเป็นเราคงมาสามารถรวมพอร์ตหรือว่าทำเป็นกลยุทธ์หลักต่างๆเป็นรูปแบบของเครื่องมือการลงทุนได้หลากหลายมากๆนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราอยากจะให้อธิบายเพื่อให้หลายๆท่านที่ยังตามไม่ทันหรือยังไม่เข้าใจเนี่ยเห็นภาพมากขึ้นแล้วก็สามารถเลือกใช้ได้อย่างเหมาะสมกับสิ่งที่ตัวเองต้องการมากที่สุดกับความเสี่ยงที่ตัวเองรับได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบอกแบบนี้ก่อนแล้วในการเลือกเครื่องมือเนี่ยหลายท่านก็อาจจะมองว่าเราทำกลยุทธ์เนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องรอจนถึงวันหมดอายุนี่เราสามารถ trading กันได้ครั้งที่แล้วที่ณภัทรพูดถึงเรื่องพรีเมียมเนี่ยอย่างที่เรียนไปนะคะว่าในเรื่องของทฤษฎีในเรื่องของ การคำนวณราคาเนี่ยมันเป็นการประเมินตามรูปแบบ European Option นั่นคือใช้สิทธิ์ได้เฉพาะวันที่สัญญาหมดอายุ ทุกอย่างที่พูดก็เลยจะพยายามบอกว่าเอ๊ะถ้าวันที่สัญญาหมดอายุเป็นวันอนาคตแล้วเนี่ยราคามันมาตรงนี้มันมาจบตรงนั้นตรงนี้แล้วมันจะเป็นเท่าไหร่อย่างไรนะคะ แต่ในความเป็นจริงเมื่อเราเข้าใจเรื่องพรีเมียมเนี่ยไม่จำเป็นต้องถือสัญญาไปจนหมดอายุนะคะ สมมุติเราซื้อมา 5 ขายไป 8 เราก็กำไร 3 ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถ trading บนราคาพรีเมียมของมันได้ ซื้อถูกขายแพงยังคงทำได้เหมือนเดิม แต่เราต้องรู้ที่มาของพรีเมียมว่าราคาที่มันกำหนดมันกำหนดจากอะไรถูกไหมคะ หรือมีมุมมองต่อการให้ราคากับไอ้เบี้ยประกันตรงนี้หรือราคาพรีเมียมตรงนี้เท่าไหร่อย่างไร เพื่อให้เรารู้ว่าการคาดการณ์ราคาสินค้าอิงในอนาคตเนี่ยมันเป็นแบบนี้แล้วมันสะท้อนกับราคาพรีเมียมที่เกิดขึ้นอย่างไรบ้าง เมื่อมันสะท้อนพรีเมียมแล้วเนี่ยพรีเมียมนั้นมันควรจะสูงขึ้นตามราคาสินค้าอ้างอิงไหมหรือมันควรจะขัดแย้งราคาสินค้าอ้างอิงขึ้นกลายเป็นว่าพรีเมียมต้องลดหรือเปล่า การที่เราเข้าใจโครงสร้างและกลไกของมันจะทำให้เรารู้ว่าเราควรจะต้องเก็งกำไรหรือว่าหาประโยชน์จากกำไรของพรีเมียมที่เราจะ trading ในแต่ละวันหรือรายวันก็ตามเนี่ยอย่างไรได้บ้างนะคะ ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ต้องรู้ทฤษฎีเลย การที่รู้ทฤษฎีมันทำให้เรารู้ว่าเราจะกำหนดอย่างไร นี่ก็คือการที่เริ่มเกริ่นโดยที่ไม่เกี่ยวกับเนื้อหาในวันนี้ แต่เป็นการทบทวนจากครั้งที่แล้วอีกหน่อยหนึ่งละกันว่าเราสามารถซื้อถูกขายแพงบนเบี้ยประกันหรือบนพรีเมียมได้ก่อนที่สัญญาจะหมดอายุ แต่หากท่าน ลงทุนไปแล้วหรือใช้เครื่องมือการลงทุนไปแล้ว ซื้อไปแล้วหรือขายไปแล้วเนี่ยราคาที่มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วท่านไม่สามารถออกจากราคาตรงนั้นได้ รับกำไรหรือรับขาดทุนตรงนั้นไม่ได้ หรือว่ารับขาดทุนมากๆไม่ได้ แล้วท่านอยากจะปล่อยให้สัญญาหมดอายุ ท่านก็ต้องรู้จุดจบของปลายทางว่าราคามันจะอยู่ที่เท่าไหร่ และทำให้ท่านเจ็บตัว หรือทำให้ท่านรับความเสี่ยงได้มากน้อยอย่างไร นั่นคือที่มาของการเข้าใจตัวมันในเรื่องของพรีเมียมนะคะเรามาดูเนื้อหาวันนี้นภัสอยากจะทบทวนสำหรับบางท่านที่ยังงงๆเรื่อง Futures ด้วยแล้วก็เรื่องของ option ด้วยนภัสยกตัวอย่างวันนี้เป็นเรื่องของตลาดขาขึ้นอย่างเดียว เพราะฉะนั้นถ้าเรามองดูจากแค่พื้นฐานของเครื่องมือแค่มีอยู่ 6 ตัว แล้วแบ่งเป็นขาขึ้น 3 ตัวขาลง 3 ตัวเนี่ยตอนนี้ที่เรารู้จักก็คือ Futures ถูกไหมคะ Long Call Option แล้วก็ Short Put Option นี่คือกลไกของการได้มาซึ่งผลดีหรือผลประโยชน์ด้านตลาดขาขึ้นเพราะตลาดขาขึ้นคุณจะมีโอกาสได้กำไรหรือได้กำไรจากสิ่งที่เราถืออยู่นะคะ เรามาดูตัวอย่างถ้าเป็น long futures นะคะ long future ที่ 857 นะคะ long future 857 นั่นก็คือถ้าราคาสูงกว่า 857 เรากำไร แต่ถ้าต่ำกว่า 857 เราจะขาดทุนถูกไหมคะ นั่นคือได้กำไรช่วงตลาดขาขึ้น อีกส่วนหนึ่งเรามาดูถ้าเราเป็นตลาดขาขึ้นอีกตัวหนึ่งนั่นคือ long call option ณราคาใช้สิทธิ์ 850 แล้วจ่ายพรีเมียม ฟังชัดๆนะคะ long call option ราคาใช้สิทธิ์ 850 จ่ายพรีเมียมไป 7 นะคะ จ่ายพรีเมียมไป 7 การที่เราจ่ายพรีเมียมไป 7 นั่นแสดงว่าจุด break even ของเราเนี่ยมันต้องขยับไปอีก นั่นคือณราคาใช้สิทธิ์ที่ 850 ถ้าราคาสินค้าอีกณวันที่สัญญาหมดอายุอยู่ที่ 850 เราจะขาดทุนสูงสุดเท่ากับพรีเมียมที่จ่าย นั่นคือมัน at the money อะค่ะ มันเลยไม่ได้ไม่เสีย แต่ในความเป็นจริงเราเสียพรีเมียมไปแล้วนะคะ คือราคาเนี่ยณราคาใช้สิทธิ์ทำให้เราไม่ได้ไม่เสีย ก็คือเราไม่ได้ได้เสียตังค์เพิ่มขึ้นนั่นเอง แล้วเราก็ไม่ได้ได้เงินเพิ่มขึ้นด้วย แต่เราได้เสียตังค่าพรีเมียมค่าตัวของมันที่เราซื้อมาในวันแรกไปตั้งแต่แรกแล้ว นั่นก็คือจะขาดทุนสูงสุดแค่พรีเมียมต่อให้ราคาลดลงไปมากกว่านี้เราก็จะขาดทุนแค่พรีเมียมนั่นคือ7ที่เราจ่ายไปแต่ถ้าเมื่อไหร่มันเริ่มขึ้นเกิน850เราจะเริ่ม ขาดทุนน้อยลง ได้กำไรบางส่วนมาชดเชยการขาดทุนจากการที่เราจ่ายค่าตัวของมันตั้งแต่วันแรกนะคะจนกว่ามันจะขึ้นไปเกิน857นั่นคือราคาต้องสูงกว่า850บวกพรีเมียมก็คือ857เราถึงจะเริ่มได้กำไรจริงๆเป็นแบบสุทธิของกำไรที่ไม่รวมค่าธรรมเนียมการซื้อขายแต่เป็นสุทธิจากการรวมพรีเมียมเข้าไปแล้วนะคะ มาดูอีกตัวหนึ่งกำไรขาขึ้นถ้าเราใช้ short option ถ้าเราไปจำตาราง4แบบตั้งแต่วันแรกที่นภัสพูดได้นะคะถ้าเราจะใช้ short option กำไรขาขึ้นมองเป็นกรอบล่างถูกไหมคะ long option กำไรขาขึ้นก็ต้องเป็น long call อยู่กรอบบนด้านขวาถูกไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยกำไรตลาดขาขึ้นเนี่ยก็จะเป็น short put option ราคาใช้สิทธิ์850รับพรีเมียมที่7อันนี้นภัสพยายามสมมุติให้ตัวเลขมันเป็นตัวเลขที่ใกล้กันหรือเป็นตัวเลขที่เท่ากันเพื่อให้ท่านเห็นภาพมากขึ้นนะคะ short put 850รับพรีเมียมมา7นภัสย้ำแล้วนะคะคนที่ short option จะได้รับพรีเมียมเพราะฉะนั้นกำไรสูงสุดที่จะได้รับมาก็คือแค่พรีเมียมที่ได้มาตอนแรกเท่านั้นเองนะคะ short put 850แล้วก็รับพรีเมียมมาที่7คนที่ short option ก็จะได้กำไรสูงสุดแค่พรีเมียมนะคะได้พรีเมียมตรงนี้เพราะฉะนั้นต่อให้ราคาจะขึ้นไปเท่าไหร่ก็ตามคือถูกทางถูกไหมคะ short put ได้กำไรขาขึ้นต่อให้ถูกทางอย่างไรก็ตามกำไรจะไม่มากไปกว่านี้แล้วได้มาแค่7แต่ถ้าเกิดผิดทางเนี่ยราคาลดลงไปจาก850การลดลงไปถ้ายังลดลงไม่มากพอไอ้ตัวที่เราได้รับมา7จะยัง cover ส่วนที่เราได้รับมา ตัวที่ขาดทุนจะ cover สิ่งที่เราได้รับมาอยู่แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเริ่มลดลงไปเรื่อยๆจนถึงจุดตัดก็คือไอ้สิ่งที่เราได้รับมา7เนี่ยมันเริ่มไม่พอแล้วนะคะก็คือต่ำกว่า850ลบ7ลงไปเนี่ยก็คือ843เราก็จะเริ่มขาดทุนนั่นเองและจะเป็นการขาดทุนแบบไม่จำกัดด้วยแต่กำไรที่ได้มานั้นจำกัดนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือตัวอย่างของการกำไรขาขึ้นแล้วก็ใช้เครื่องมือทั้ง3แบบแบบง่ายๆนั่นคือ long futures long call option แล้วก็ short put option นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยนภัสต้องขอบอกว่านภัสไม่ได้คิดเอง ภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่ในขณะนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างของภาพที่นภัสเคยฟัง ผู้บรรยายในต่างประเทศเขาพูดไว้ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะอันนี้ก็เป็นแนวคิดมุมมองแบบจากฮ่องกงนะคะที่ฮ่องกง ก็ตลาดฮ่องกงเนี่ยเรื่องของ option ค่อนข้างบูมมากๆเลยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยอธิบายเรื่องนี้ไว้ค่อนข้างเคลียร์ให้เราเห็นภาพนภัสก็เลยยกตัวอย่างมาให้ดูนั่นคือว่าถ้ามองในเรื่องของ future เห็นไหมคะมันเป็น direction ถูกทางได้เงินเลยได้กำไรเลยแต่ถ้าผิดทางท่านก็เสียเงินเลยเพราะฉะนั้นเราไม่รู้อนาคตว่าอะไรจะเกิดขึ้นหรือต่อให้เรารู้นะพัดก็บอกแล้วว่าคำทำนายมีผลกับตัวมันเองมันเป็นเรื่องของระบบความยุ่งเหยิงถูกไหมคะถ้าอ้างอิงจากหนังสือเซเปียนที่บทที่13ที่พูดไปแล้วเมื่อครั้งที่แล้วเพราะฉะนั้นโอกาสกำไรก็50โอกาสขาดทุนก็50เพราะฉะนั้นโอกาสกำไรคือ 50-50 นั่นเอง 50-50 ตรงนี้นะคะ แต่ในส่วนของ long call option ได้กำไรตลาดขาขึ้นเหมือนกัน ฟังดีๆนะคะว่าการ long call option นั้นเนี่ยเวลาได้เนี่ยถ้าถูกทางกำไรไม่จำกัดเห็นไหมคะ ถูกทางกำไรไม่จำกัดขาดทุนจำกัดแค่พรีเมียมเห็นไหมคะ แต่โอกาสจะได้กำไร โอกาสจะได้เงิน โอกาสจะได้กำไรเนี่ยน้อยกว่า 50%ถามว่าทำไมถึงน้อยกว่า 50%นั่นก็คือณราคาใช้สิทธิ์ที่ 850 ที่พูดไปตั้งแต่แรกแล้ว เราต้องจ่ายพรีเมียมไป 7 เพราะฉะนั้นถ้าเรามองว่า 850 อยู่ตรงกลาง แล้วเราไม่รู้ว่าโอกาสจะขึ้นหรือโอกาสจะลงเป็นอย่างไร แต่การขึ้นเนี่ยต้องขึ้นเกิน 850 ไปอีก ถ้าสมมติ 850 อยู่ตรงกลางนะคะ โอกาสขึ้นจาก 850 50%โอกาสลงจาก 850 ก็ 50%นั่นก็แสดงว่าต่อให้ขึ้นเกิน 850 แต่ถ้าขึ้นไม่มากพอขาดทุนพรีเมียม เพราะฉะนั้นการมองตลาดเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับว่าโอกาสจะได้กำไรอ่ะน้อยกว่า 50%แต่ถ้าถูกทางไปแล้วเนี่ยกำไรไม่จำกัดได้เลยนะคะนั่นก็คือเหตุผล แต่เวลาขาดทุนขาดทุนจำกัดแค่พรีเมียม เพราะฉะนั้น นี่มันเป็นความสวยงามของเรื่องอะไรคะ เรื่องเกมกลไกการซื้อขายและเครื่องมือการลงทุนที่มันเล่นกับความรู้สึกของเราว่าเราอยากได้โอกาสจะได้เงินมาก แต่เงินที่ได้เนี่ย มันจะเป็นอย่างไร เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ที่นภัสพูดเมื่อกี้ว่าโอกาสจะได้เงินมาก แต่เงินที่ได้เนี่ยมันอาจจะน้อยก็ได้ ในขณะที่ตรงข้ามคือโอกาสจะได้น้อย แต่ถ้าได้ออกมาเงินมันจะได้มาก เห็นไหมคะ มันสนุกแบบนี้ มาดูอีกตัวหนึ่งนะคะ ถามว่า short put option ทำไมโอกาสกำไรมากกว่า 50%แต่มันได้แค่ 7 เองนะ ถ้าตัวอย่างก่อนหน้าที่เราคุยกันนะคะ โอกาสกำไรมากกว่า 50%ถ้าเราจำกันได้ไอ้850 ที่เป็น short put option 850 รับพรีเมียมมา 7 ก็แสดงว่าโอกาสที่จะขึ้นก็ 50 โอกาสจะลงก็ 50 จาก 850 สมมุตินะคะ จาก 850 ตรงนี้ เพราะฉะนั้นการที่ short put เนี่ยสามารถให้ลงไปก่อนก็ได้ คือผิดทางก็ได้ แต่ถ้าผิดทางไม่มากพอกับพรีเมียมที่ได้รับมา คุณยังไม่เสียตังค์เลยนะ คุณยังได้เงินด้วยซ้ำนั่นก็แสดงว่าเปิดโอกาสให้เราผิดทางได้ ถ้าผิดทางแต่ผิดทางไม่มากพอยังได้เงิน ก็แสดงว่าโอกาสได้เงินมากกว่า 50% โอกาสได้เงินมากกว่า 50%แต่ถ้าได้เงินแล้วได้น้อย กับอีกตัวหนึ่งที่เป็น long option อย่างตัวอย่างนี้คือ long call option เป็นไงคะ โอกาสจะได้เงินน้อยกว่า 50%แต่ถ้าถูกทางแล้วได้เงินได้อย่างไม่จำกัด เห็นไหมคะ มันสนุกมากๆ หลายท่านบอกว่าฟังตรงนี้แล้วก็พอจะเห็นภาพนะ แต่ยังไม่เห็นตัวอย่างจริงๆ เพราะฉะนั้นเราไปดูตัวอย่างจริงๆกัน อันนี้ยกเป็นตัวอย่างจากภาพนะคะว่าณราคาใช้สิทธิ์ที่ 850 ดูสิคะพรีเมียมที่ตั้ง bid offer กันในระดับราคา at the money ที่ 850 เพราะว่าราคาปัจจุบันอยู่ที่ 862 เห็นไหมคะ ตัวสินค้าอ้างอิงอยู่ที่ 862 เวลาเราดู option เราดูที่ราคาสินค้าอ้างอิง เราไม่ได้ดูที่ futures ของมันนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เทรด option on futures นะคะ เราเทรด option บนสินค้าอ้างอิง underlying asset ของมันคือตัวปัจจุบันคือ spot ของมันนะคะ spot คือราคาณจุดนั้น spot price คือราคาปัจจุบันของสินค้าอ้างอิง เพราะฉะนั้น 862 ตรงนี้ at the money อยู่ที่ 850 นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าเราดูราคาตรงนี้ว่า short put short put คือขายสิทธิ์ใช่ไหมคะ ขายสิทธิ์ที่คนเขาตั้งซื้อขายไปเลยเนี่ยเราได้ที่ราคาเท่าไหร่ ในขณะเดียวกันถ้าเราจะ long call เนี่ยเรา long call ที่ราคาคนเขาตั้งขายเราได้ที่ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบกัน แล้วก็มาดูราคา future อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ อันนี้เดี๋ยวนภัสปัดเศษไปแล้วกัน ปัดเศษเป็นยังไง ถ้าเราเปรียบเทียบใกล้เคียงกับภาพก่อนหน้านี้ก็คือ ถ้าเรา long future ที่ 858นภัสปัดเศษไปนะนภัสไม่ได้เอาตัว 857.9 นะนภัสปัดไปเลย ปัดเป็น858 858 long future แสดงว่าราคาโอกาสที่จะกำไรโอกาสที่จะขาดทุนก็คือ 50 50 ถูกทางได้กำไรเลย ผิดทางคือขาดทุนเลย ถ้าราคาเนี่ยจุด break even คือเกิน 858 เราจะเริ่มได้กำไร นั่นคือแบบนี้ แต่ถ้าดู long call option ราคาใช้สิทธิ์ 850 long call มองตลาดขาขึ้นเห็นไหมคะ จ่ายพรีเมียมไป 59 นี่จ่ายพรีเมียมไป 59 จ่าย 59 คือซื้อที่เคาะซื้อเลยค่ะเคาะซื้อที่ราคาคนเขาตั้งขายนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทำให้ break even เนี่ยต้องขึ้นไปมากกว่า 909 ก็คือ 850 บวก 59 เข้าไป ก็จะกลายเป็นเราจะกำไรต่อเมื่อราคาสินค้าอ้างอิงณวันที่สัญญาหมดอายุนั้น ต้องมากกว่า 909 เราถึงจะเริ่มได้กำไร แต่ในระหว่างทางถามว่าเราซื้อมา 59 ถ้าราคามันขึ้นไปที่ 65 ขายไหม ถ้าขายแล้วท่านได้กำไรท่านพอใจแล้ว จาก 59 ที่ท่านซื้อมา ท่านไปขายพรีเมียมได้ที่ 65 ท่านได้กำไร 6 ท่านรับแล้วท่านก็โอเค เพราะฉะนั้นการเทรดออปชันไม่จำเป็นต้องรอจนถึงวันหมดอายุ แต่ท่านจะไม่ประเมินถึงวันหมดอายุเลยก็ไม่ได้ เพราะการประเมินถึงวันหมดอายุมันทำให้เราคาดการณ์ว่าเวลาที่ยังเหลืออยู่ time value มันเป็นยังไง intrinsic value ของมันเป็นอย่างไร และมูลค่าความเสี่ยงนี้มันคุ้มไม่คุ้มที่เราจะเข้าไปลงทุนหรือเข้าไปซื้อหรือเข้าไปขายมันหรือเปล่า เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่เราทำความเข้าใจว่าอนาคต ราคาณวันสัญญาหมดอายุเนี่ยมันควรจะเป็นอย่างไรเท่าไหร่ เพื่อเราประเมินความเสี่ยงที่เราต้องก้าวเดินไปในแต่ละวันเป็นอย่างไร แต่ในความเป็นจริงแล้วเราสามารถเทรดบนพรีเมียมของมันได้ ซื้อ 59 จะไปขายที่ 65 ขายที่ 68 ขายที่ 100 ท่านก็ได้กำไรบนพรีเมียมเหมือนกัน โดยที่ไม่ต้องมาคำนึงถึงไอ้ตัวราคาใช้สิทธิ์เลยก็เป็นไปได้ ท่านแค่ใช้ราคาใช้สิทธิ์เพื่อรู้ว่าท่านอยู่ในซีรีส์ไหนเท่านั้นเองนะคะ มาอีกตัวหนึ่ง short put short put ราคาใช้สิทธิ์เดียวกันกับ call option put option ที่ 850 แต่เราขายเพราะอะไร เพราะเรามองตลาดขาขึ้น ตัวที่ทำให้ได้กำไรขาขึ้น ตัวที่มองตลาดเป็นขาขึ้น นั่นคือ short put option ราคาใช้สิทธิ์ 850 เรารับพรีเมียมมา 49.5 ที่คนเขาตั้งซื้ออยู่ เราขายให้คนที่เขารอซื้อจากเราอยู่ เพราะฉะนั้นที่ 49.5 ทำให้จุด break even ก็คือถ้าราคามากกว่า 800.5 800.5 ค่ะ ท่านฟังไม่ผิดนะคะ เราจะได้กำไร ได้กำไรสูงสุดก็คือตรงพรีเมียม 49.5 นี่แหละค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามราคามันไปต่ำกว่า 850 เนี่ย กำไรที่เราได้มา 49.5 จากพรีเมียมที่เราได้มาก้อนนี้ ถ้าราคาต่ำกว่า 850 เราจะเริ่มได้ 49.5 เนี่ยน้อยลงเรื่อยๆ จนในที่สุดแล้วเราจะกลายเป็นเริ่มขาดทุนก็ต่อเมื่อราคามันน้อยกว่า 850 สตางค์แต่ 800.50 800 800.50 นะคะ นี่คือแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าดูจาก break even แบบนี้เนี่ย จากราคาที่มีอยู่จริงๆในตลาดที่เราเห็นอยู่จากภาพที่เราเก็บมาให้เนี่ยนะคะ เราก็เห็นว่าตลาดช่วง เครื่องมือทางการเงินที่ได้กำไรช่วงตลาดขาขึ้นเนี่ยเราก็จะพบว่าในแต่ละตัวไม่ว่าจะเป็น Long Futures เอง Long Call Option เองแล้วก็ Short Put Option เองทำไมถึงได้กล่าวไว้ในตอนแรกว่ามีโอกาสกำไร 50-50 น้อยกว่า 50% หรือมากกว่า 50% และผลลัพธ์ที่ได้นั้นจะเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ทำให้ท่านจะต้องประเมินเองนะคะประเมินเองในที่นี้ก็คือประเมินว่า เราพอใจโอกาสที่ได้มาแล้วก็จำนวนเงินที่ได้รับหรือไม่หรือเราไม่พอใจอะไรเลย แล้วเราก็จะถือแค่สินทรัพย์อ้างอิงไปเรื่อยๆแต่การถือสินทรัพย์อ้างอิงไปเรื่อยๆนั่นคือทางเลือกท่านมีหนึ่งเดียวนะคะ ไม่ใช่ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวแต่เป็นทางเลือกท่านมีหนึ่งเดียวถ้าท่านเลือกที่จะลงทุนในสินทรัพย์อ้างอิงใดๆแล้วท่านรอให้มันเปลี่ยนแปลงไปราคาสูงขึ้นหรือราคาเปลี่ยนแปลงไปท่านถึงจะได้กำไรแต่ถ้าราคาลดลงท่านขาดทุนท่านมีทางเลือกแค่นั้นแต่การที่เรามีเครื่องมือการลงทุนมันทำให้เราบริหารความเสี่ยงในภาวะที่ไม่แน่นอนได้มันทำให้เราสามารถล็อกราคาขาขึ้นขาลงได้เราจะได้กำไรช่วงไหนมันการบริหารพอร์ตการจัดพอร์ตยังไงมันเป็นความสนุกและเป็นความท้าทายของนักลงทุนที่เราจะสนุกไปกับเกมการลงทุนได้ในทุกภาวะตลาดยิ่งท่านรู้จักเครื่องมือการลงทุนมากเท่าไหร่เราจะยิ่งอยู่ในตลาดอยู่ในเกมได้นานขึ้นและนี่คือตัวอย่างของตลาดขาขึ้นกับ3เครื่องมือพื้นฐานครั้งหน้าเรามาดูตลาดขาลงบ้าง ถ้าไทยตามทันและเข้าใจท่านขอจะนึกภาพออกกับด้านตรงข้ามของสิ่งที่เราพูดไปในวันนี้นะคะแต่ไม่เป็นไรสำหรับบางท่านที่ยังฟังแล้วมึนๆอยู่เดี๋ยวมาติดตาม Trick Trade Tools by Maybank Kim Eng Thailand กับณภัทร ภัทรานิษฐ์ได้ใหม่นะคะกับตอนหน้าที่เป็นตลาดขาลงกับเครื่องมืออีก3ตัวที่เรายังไม่ได้พูดถึงกันแล้วพบกันนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ